สรุปแล้วไล่ยังค่ะตอนนี้นะ
อ่า ยังบ่ได้หยังพู้ได้แต่กาแฟพู้พี่น้องแถมยังบ่มีถุงใส่
มาแต่ฝั่งลาวได้กาแฟ ฮะกูเพื่อนพี่น้อง
ดูบ่มีถุงหิ้วหนีบใส่ขี้แห่เลยอืมเจ๊ก็ใจดีอยู่เบิ่ง
เออ เปิดเปิดรับคนงานอีกบ่
ค่อยรวยก่อน
ก่อยรวย
ว้าทางเจ๊ก็หาเป็นคนงาน
หับและมาไหม
หับบ่เอาบ่อีหลี
เอาจริง
เอ
อ้าว อยู่ต่อเฮาสมุก
อ เดือนเท่าใดเดือนเท่าใดเอ่ย
บ่ต้องเมื่อบ่ต้องเมื่อ
ว่าหาค่ารถกลับบ้าน
เออ
หาค่ารถกลับบ้าน
จะฮ้อนอย่างเดียวแล้วบัดนี้เนาะ
กาแฟเย็นร้อนว่าซั่นเนาะอ่าเฮ้ยกาแฟเย็นร้อนวะ เย็นสรุปแล้ว
อะไรเนาะ
เย็นหรือร้อน
ยี่สิบห้าบาท
เด้อ อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเปิดภาพขึ้นมาเนาะอ่ะ
สมกบ่กินบ่สมก
อ๋อข่อยหากะยาเมื่อกี้นี้
อ่า
เลยเปิดภาพขึ้นมาตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านขายน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะป้าตอนนี้ก็คือ
อากาศมันร้อนได้ย่างเดินหน่อยหนึ่งก็นั่นละ
โดยกับทักทายสบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะเปิดภาพขึ้นมามื้อนี้อยู่ที่กับสาวมุกดาสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้ก็ทางสาวมุกดาก็ได้อยู่ที่ ตลาดอินโดจีนเนาะมุกดาหารเฮานี่เองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็พอดีว่ามื้อนี้มาทำธุระพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เลยแวะเวียนเข้ามาหาอ่ามาเบิ่งเครื่องเบิ่งของซื้อของใช้ของซอยอ่าเมื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็เป็นครั้งแรกที่ว่าได้มาตลาดอินโดจีนทางสาวนวลเพิ่นสบายดีเด้อ
หือ
<laughs> อ่าเป็นจั่งใดสบายด
สบายดีคือมืดๆสมุก
ี จั่งใด ฮะเอาเราอยู่ในบ่อนมืดเด้
มัน อืมสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เด้อ โดย
ไปหาซื้อหยังหาพู้นแม่น
เลาะเบิ่งบ่ เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้เด้อเนาะมื้อนี้อยู่ฝั่งไทยเด้อมื้อนี้เด้อเนาะก่อนอื่นเดี๋ยวถามทางสาวนวลก่อนมาซื้อหยังก่อนมื้อนี้ฮะหรือว่า
ตัวใดมันมันเป็นอะน่ะเว้าง่ายๆของถูกๆแหน่ <laughs> อ่า
<laughs> สรุปแล้วไล่ยังค่ะตอนนี้นะ
ยังบ่ได้หยังพู้ได้แต่กาแฟพู้พี่น้องแถมยังบ่มีถุงใส่
มาแต่ฝั่งลาวได้กาแฟ ฮะกูเพื่อนพี่น้อง
ดูบ่มีถุงหิ้วหนีบใส่ขี้แห่เลย
เออ เด้อ
ย่างมาเฮิงเติบพู้พี่น้องเอ้ย
ไปก่อนอื่นเดี๋ยวอันเฮาเข้าไปเบิ่งเครื่องเครื่องครัวเครื่องเรือนเฮาก่อนเนาะ
โดย
โดย
ข้างในเนาะ
ไปพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อเด้อปาโธ่ขนมข้าวต้มขนมหลายสิ่งหลายอย่างเลยอืมสามห่อร้อยบาท
เป็นเนาะ
เอายังเจ้าบัดโอ้หลายสิ่งหลายอย่างครับมีหยังก็มีเบิดบัด
ข้างใน
เข้าข้างในพุ่นบ่เข้าไปเบิ่งถ้วยบ่วงหม้อแห้งแต่กระโปะอ่าขออนุญาตหน่อยเด้อจ้า
ได้เลยค่ะ
จ้า อืม
เด้เสือ
สากกระเบือยันเรือยันรบ
เท่าไหร่เนาะนี่ ราคาพื้นเท่าไหร่
ฮ่าโห
ตัวนี้พื้นใหญ่บ่
เหล่าบองก็มา
พื้นใหญ่บ่
อืม <laughs> โดยสบายดีไหมคะคนงามเด้อโอ้ยผู้งามแท้นี่เนาะ
ยังไม่ย่อให้เขินเลย
ฮ่า <laughs> โอ้ยจานใบเท่าใดเนาะจาน
จานเป็นโหลค่ะ
อ๋อขายเป็นโล
โหลสี่ร้อยห้าสิบ
มีแบบอ่าถ้วยเป็นหินบ่จ๊ะ
ถ้วยเป็นหิน
ถ้วยกระโดก อืม เดี๋ยวเบิ่งก่อนพ่อแม่พี่น้อง โอ้อันนี้ขายแบบใดเนาะจ๊ะ
เป็นโหลค่ะ
ขายโลเท่าใดเนาะจ๊ะ
โอ้
กาไก่แม่นบ่
แมน
<laughs> อ๋อเป็นก้นแบบนี้
โหลเท่าไหร่วะ เคยขายอยู่นะแต่ลืม
อ้าว <laughs>
อ๋อสามร้อยเก้าสิบ
อืมมีแต่กาไก่บ่จ๊ะแบบอัน สีขาวล้วนเลยมีบ่
สีขาวล้วนเลย มีแต่แบบนี้ค่ะ
อืม
อยากได้แบบนี้เหรอ
อืม
ไม่อันนี้ก็สีม่วง
อ๋อ เบิ่งจานแต่อันนี้เป็นถ้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อาตะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเลาะเบิ่งก่อนเด้อ
ทำไมมันจะเป็นแบบนี้ถ้าสีขาวโดดเลย
อ๋อ เป็นอันนี้ขายเป็นโลบ่จ๊ะอันนี้โลเท่าใด
ห้าร้อย แปดห้า
อ๋อห้าร้อยแปดสิบห้าบาท
แมนจ้ะ
ก็คือสิบสองใบเนาะ
แมน
อืม เป็นโอเป็นอันนี้เด้อซั้น เพิ่นขายใบเท่าใดน้อแบบนี้ คันใบเท่าใดเนาะจ๊ะ
ดูก่อนค่ะ
ข้อยอยากได้อันนี้สมมุติเว้ย
อันใด
แต่บ่ฮู้ว่าข้อยสิหิ้วมาได้บ่
เอาหิ้วได้
โลเก้าห้าเองนะ
เดี๋ยวโลหนึ่งแม่นบ่
พอซื้อ โอ้พอซื้อได้นะสาวนวล
แต่ว่า
สามร้อยยี่สิบ
บ่เอาตัวใบธรรมดา เอารุ่นรุ่นกลางดีบ่ อันนี้มันใหญ่โพด
เอารุ่นธรรมดา
เออเว้าแล้วข้อยก็อยากได้อยู่ได้สมุกไว้นะ
เอาสีเงินเหรอ
มีแต่สีเงินบ่จ๊ะ
สีทองก็มี
อ๋อใบเท่าใดเนาะจ๊ะ
เท่าใดนะ
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท
ร้อยเจ็ดสิบห้า
มีจักลายเนาะนี่
มีแต่ลายแบบนี้แหละ
อ๋อ เอาหยังบ่สาวนวล
อยากได้นำอยู่
เอาบ่
เอาตัวนั้น แบบเดียวกันบ่
เป็นอันขอเบิ่งลายขาวได้บ่แม่ค้ามีมีบ่ลายสีขาว
ได้ค่ะ ได้
ตัวขาวก็มีบ่
เดี๋ยวหนูเอาไปเดี๋ยวหนูเอามาให้
โอ้สามหก
<laughs>
เนาะ
อยู่ลาวก็มี
ใช้อันกับข้าวแบบอันสดๆเด้บาด
ฮะแต่อยากได้กับข้าวสดๆบ่
แม่
<laughs> ข้อยก็จักสิอยู่ไสเด้อต้องย่างเลาะไปเรื่อยๆเนาะ
หลายอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
อืมร้านเพิ่นมีหลายอย่างเลยเนาะ
โอ้สีขาวแม่นบ่อันนี้ใหญ่เนาะ
อ๋อไซส์ใหญ่ก็มีเลย
ตัวใหญ่นี่เท่าไรล่ะ
ไหนอะราคามัน
ราคาบ่เห็นบ่
ราคามันมันออกแล้ว
อ่า
อืม
ราคาหายแล้วบ่
จะคะอันนี้เท่าไหร่ สี่ร้อย
อืม
แต่เวลาเป็นเวียกเป็นงานเราก็ใส่ได้เนาะ
อืมเออเอาเอาตัวไซส์อะนะเออ
สองร้อย
คันไซส์นี้หาสองร้อย
แม่น
อ๋อ
สีขาวสองร้อยบ่สีทองน่ะร้อยกว่าบาท
บ่
แม่น
มันขนาดมันนะ
มันก็เป็นบางรุ่น ขนาดมัน
อันนี้ขนาดมันสิใหญ่กว่าเดะสาวนนท์
อ๋อก็สิเอาสองเบ็ด
หาส่งแบบ
เอาสีขาวแล้วก็เอาสีทอง
อืมอันนี้ลดลดได้บ่นี่หรือว่าราคาเต็มเลย
เจ๊คะอันนี้ลดได้ไหม เอากี่ใบ ใช่ เอาสีทองอันหนึ่งสีเงินอันหนึ่ง
อ๋อ
เดี๋ยวเจ๊ลดให้
จ้ะ
สีทอง
จ้า
อืม
เอาแบบไหนเนี่ย
อ่า
เอาไซส์เดียวกันหรืออันนั้น
ของเจ้าก็เอาบ่
ข้อยก็เอา
เอาเอาคู่หนึ่งเนาะ
อ่ะ ข้อยน่ะเอาอันหนึ่ง
เอาเดียว
เดี๋ยวเจ้าน่ะเอาคู่หนึ่งบ่
ข้อยเอาสองข้อยเอาสอง
เออเอาสองก็เป็นสามเนาะอืม
เอาเอาสีนี่แหละ
นี่
ลายนี้บ่งามคือว่าลายนี้สมมุติว่า
ลายเดียวกัน
คือกันแหละ
เดียวกันบ่
แม่น
เอาอันนี้แล้วก็สีขาวใส่เลย
อันนี้ อืมแม่นบ่
แม่น
บ่สีขาวเว้ยข้อยเอาสีขาวอีกอันหนึ่งเด้
นี่เด้นี่ สีทองงามกว่าไปจังเนาะ
หือ
เดี๋ยวข้อยสิเอาสีทองมาวะ
เอา
หึ
เอา เอาสำนีก่อน
เอาของข้อยสองอัน
อ่ะ
นี่
ให้เราสองอัน
กับสีทองอ่าเดียวกันบ่คือว่าของเจ้าใหญ่กว่า
อืม ของข้อยใหญ่กว่า
อ๋อตัวนี้สำคัญแม่นบ่
อันนี้หั้น
โอ้ยอยากได้ใหญ่กว่าหั้นแหละเนาะ
อ่ะหาเอาเนาะ
ตัวนี้มันนั่นโพดเนาะ
ข้อยว่าอยากน้อยโพด
เออมันใส่เครื่องเจ้าของ
เอาสีขาวบ่ เอาสำนีบ่
แม่นแม่นสีทองตัวนี้เท่าใดก็ตัวนี้
อ่ะหาก็ได้คันนั้นหนึ่ง <laughs> บ่เอาบ่จอกนะ
สิเอาแบบใดโอ้
อืม
ของแท้แน่นอนสีทองเขียวๆ
เอาไหมนะ
สามสิบห้าบาทคือสิเอาไปเฮ็ด
บ้าถ้วยเงินถ้วยทองก็มีเด้อสาวนวล
มีหลากหลาย
ร้านใหญ่เลยแบบร้านส่งเนาะส่วนหลายอ่าพี่น้องฝั่งลาวเราเพิ่นมาเอาของในนี้แบบเมือขาย
โบอะโบก็หาตามไม่มี
ลูกค้าลูกค้าเอิ้นเจ้เอ้ย
เด้ลูกน้องมีอยู่
อืม อัน เจ้าอั่นคนในมุกดาหารนี่เลยบ่
บ่สวรรค์จ้า
สะหวันนะเขตนี้ โอ้ยเว้าซะตั้งโดน
อยู่สะหวันนะเขตบ่เจ้านี่โอ้
สวรรค์คือกัน <laughs> เมื่อยเด้ โอ้ย
เจ้าคือบ่
เจ้ามาเฮ็ดเวียกในนี่แต่โดนแล้วบ่อีหล่ะ
แท้
บ่ เดือน เดือนครึ่ง สองเดือนละ
เงินเดือนเท่าใดนี่
เก้าพัน
โอ้ก็ดีเดะเนาะ
แม่น
อืม
คนบ้าน
แต่ว่าเราเราต้องได้มื้อเที่ยวต่อบัตรบ่ฮึ
เมื่อ
เมือทุกเดือนเลยแม่นบ่
แม่น
อืม โอ้ยเว้าไปเว้ามา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาให้สองเดือนไปต่อเทื่อหนึ่ง
เออ แต่เบิ่งคือสิมีแต่ลายนี่แหละเนาะ
มีแต่ลายนี่ มันหมดมั้ง
เอ้ยเดี๋ยวเอาตัวนี้ก็ได้เอ้ยสีเดียวกันแม่นบ่
แม่น
เอ้ยเดี๋ยวเอานี่ก็ได้เดี๋ยวเอ้ยเปลี่ยนเอาเป็นสีขาวเด้อ
เอ้ยข้อยข้อยอยากได้ตัวเป็นคันเป็นย่องหั้นนะจำนี้
มีตีนฮะ
บ่มีเนาะ
ตัวใด
ถามน้องเบิ่งดู
ตัวเป็นคันคือย่องหั้นนะล่ะ
เป็นยอง
คันเป็นยอง
มีแต่แบบนั้นแหละ เนาะเนาะ
บัวกามาอันเท่าใดไสเนี่ยหกสิบบาทบ่
ใช่ค่ะ
ส่วนหลายอั่นพี่น้องฝั่งลาวเพิ่นมาซื้อเครื่องในนี่หลายบ่ล่ะ
หลาย
อืม โดยๆ
เห็นอยู่
ป๊า อันนี้หาขายเป็นชุดบ่หรือขายเป็นใบนี่นะ
ไหน
หม้อ
ขายเป็นใบ
โอ
เป็น้สุดจะอยู่ข้างนอก
ชุดเท่าใดเดะนี่เนาะ
เราอยู่สะหวันนะเขตเราอยู่แถวใดลูก
อยู่บ้านใดล่ะ
เซโน
อ้าวแล้ว
โอ้ยแฮ่งใกล้กับไกลจากสวรรค์เนาะ
<laughs> บ้านเดียวกันซะ ฮะกู
ข้อยว่าอยู่เซโนคือกันหั้นแหล้ว
อะไร
เป็นชุดชุดเท่าใดนี่
กาซิโนอีกได้บ้างเฮา
กะโตกะโตเซโนบ่
บ่กาซิโน
เอาเอาเว้าจุดจบเลย
บ้านใด
หนองบัวทอง
บ้านใดโอ้
<laughs> ไปตลอด
หนองบัวทองไกลเซโนขึ้นไปเส้นหลักเก้า
แม่น ทางเราไปถ่ายคลิปหั้นเด้
แม่น
โอ้ อ้าวเฮ็ดได้ใดคือว่า
ไกลบ่อนพามแบะไกลพามแบะแหล้วเนาะ
ทำแบะ แม่น
อืม
แล้วก็เข้าไปอีกคนบางอย่าง
อ้าว
มี อ้าว
มันบ่แม่น
<laughs> มีหมู่พามาบ่
แม่น
ที่แรกน่ะอยู่สะหวันนะเขตพามานี่อิหยังก็บ้านบัวทองบ้านบัว
เออ
หนองบัวทอง
ทองโพนบางหญ้ามันบ่แม่นแล้วเด้อบัดนี้
ฮะกุยเนาะ
ไปเลยดิ
ไปเรื่อยๆ
กาแขบ่นี่เท่าใดนี่หาสามใบนี่
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบสิถูกกว่าบ่
ก็ถูกอยู่ใด
ถูกกว่าบ้านเราบ่
ก็ถูกใบหนึ่งเท่าใดล่ะ
สองร้อยปลายเนาะ
มันแหละ
จักอัน
อืมสาม
สาม
สามอัน
อืม
สองร้อย
ไปๆเดี๋ยวเอาแต่คันก่อนก็ได้ไปล่ะไป
อ่า
โอ้เว้าไปเว้ามาดอกคนบ้านเดียวกัน
อืมบ่ใกล้กันเองเนาะ
<laughs> เมื่อยเดะเนาะ
เออผู้หลายฮ้านได้สมกเลย
มาเที่ยวบ่
มาเที่ยวมา
อืม
มาเที่ยว
มาเที่ยวมาลิ้นนี่ล่ะเปิดหูเปิดตาเปิดใจ
ก็บ่คิดว่าสิได้พ้อเจ้าซ้ำ เปิดใจ
ได้เด้อล่ะเอ้ย
อ้าวมาตลาดนี่ก็พ่อเบิดเถอะล่ะ
เนาะ
เอาตัวนี้บ่
เออ แม่นแม่นล่ะเอาตัวนี้เลย
หรือเอาตัวนี้ ตัวนี้มันสีเข้มกว่าตัวนี้นะ
เออตัวใดงามซะเอาตัวนั้นเออตัวนั้นงามก็เอาตัวนั้น
ตัวนี้งาม
<laughs> อื ม
รวมกันเลยล่ะแม่
กลับบ้าน
กลับบ้านแล้ว
ซื้อมื้อบ้าน
โอ้บ่ได้ไกลนะ
กลับบ้านเกิดข่อยแล้ว
ใกล้ๆนะ
เจ้าบ่เมื่อนำข่อยบ่ข่อยมานำเอา
<laughs> คือว่าน้ำ
ฮะอยู่นำเจ้เนาะ
แม่น
เปิดเปิดรับคนงานอีกบ่
อืมเจ้ก็ใจดีอยู่เบิ่ง
ค่อยรวยก่อน
ก่อยรวย
คนงานบ่ว่าถามเจ้ก็หาเป็นคนงาน
หับและมาไหม
รับบ่เอาบ่อีหลี
เอาจริง
อ้าวอยู่ต่อเฮา
เออ
หับ
เดือนเท่าใดเดือนเท่าใดเอ่ย
สมุก บ่ต้องเมื่อบ่ต้องเมื่อ
<laughs> ว่าหาค่ารถกลับบ้าน
เออ
<laughs> หาค่ารถกลับบ้านอ
อยู่จักอ่าสองเดือนืเนาะอ่า
ม โอ้อยู่อยู่นี่เอาคนแม่นบ่เอ่ยโอ้แล้วอันแบบผัวเมียนี่เอาบ่
เอา
โอ้
เงินเดือนเท่าใด
บ่สิได้ให้น้องมาเพราะว่าน้องอยากมาอยู่เพราะว่าสิได้ใกล้กับบ้านเราแหน่หั้นนะ
อยู่ใกล้เนาะ
แม่นเริ่มต้นหาเดือนเท่าใดเอ่ย
สะวันละสามร้อย
มื้อละสามร้อย
วันละสามร้อย
แบบว่า
ห้ามหยุดห้ามหยุดเทศกาลห้ามหยุดเสาร์อาทิตย์
โอ้กินอยู่นำเราเองเลยบ่
หรือว่ากินนำเจ้
รอกินเอง
กินเอง
กินเองอยู่เองเลย
กินเอง
โอ้มื้อละสามร้อยอืม
แล้วห้องพักบ่ทันก็มี
จะอยู่จักเดือนแล้วเจ้าสองเดือนโอ
สอง อืมห้อง้ห้องเช่าเจ้าเจ้าเช่าเดือนเท่าใดล่ะ
สองพัน
สองพัน
โอ้โฮ
อื มบ่บ่เป็นหยัง
คุ้มบ่
สามคนเดะบ่อยู่
เอาบ่
โอ้สามคน
คนเดียว
เราอยู่บ้านเราเราสีข้าวมาแต่บ้านเราเลยเนาะมันจะง่ายเดะ
แม่นก็ได้
ใช่
เออ
แต่เว้าง่ายๆก็
แบบต้องบ่ซื้อหั้นนะ
แบ่งส่วนกันเนาะหารกันสามคนต่อห้องหนึ่ง
อืมแต่ว่าผู้ชายก็เอาแม่นบ่เอ่ย
แม่
แบบผัวเมียซี้นะ
ได้ได้
อาขอเบอร์แหน่ได้บ่
ได้
โอ๊ยบ่เผื่อว่าบางทีน้องอยากมาเพราะว่าใกล้ๆเดะ
เอื้อยน้องเนาะเอื้อยน้องคนรู้จัก
แม่น
บ่มันอยู่ใกล้ๆนี่เดะเนาะ
ใกล้ๆข้ามคลองมาก็ถึง
อยู่ไสติสวรรค์เอ้าบ้านเดียวกันเซโนเอ้าใกล้ๆ
<laughs> หาคุย
คนสุดท้ายอยู่โพนบางหญ้าแม่นบ่บ้านเกิดเอ
แม่น
ดีแต่บ่เมือบ้านโคกนำกัน
อ จบๆๆถ้าบ้านโคกข้อยดึงมาเลยนี่
เจ้าบ้านโคกบ่
แม่น
โคกใหญ่บ่
โคกใหญ่
โคกใหญ่
อ๋อมีคนเฮ็ดงานอยู่ตลาดอั่นตลาดราตรีอยู่
อืม อ
ตลาดราตรี
บ้านโคกใหญ่
ืม
โอ
โด้ย
ชื่อเจี๊ยบ
จิ
โอ้
เจี๊ยบ
บ้านโคกบ่
น้อยน้อยเองเดะบ่ได้ใหญ่นะ
เจี๊ยบบ้านโคกน้อยคือบ้านโคกใหญ่
เออ
บ่รู้เดะบ่ได้ถามเขาคัก
อ้าว
แต่ว่ารู้จักกันอยู่เนาะ
อา
แม่น
โอ้โสดโสดจริงๆอีหลี
อาสาวโสดซิงแม่นบ่
บ่แต่อยากให้เฮ็ดให้จะอยากให้
อีหลี
อืม
ทำบัตรมากกว่าเขาบ่
อืม
มีบัตรบ่ล่ะ
ให้อยู่ตรงนี้หรอก
โอ
มีมีพาสปอร์ตนี่เหรอ
้
แม่น
บ่ถ้าเกิดไปต้องทำโอพีโออยู่นั่นมันจะได้
อ๋อ
ถ้าถ้า โอ ยู อะแฮ่งสบายเลย
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
แต่ว่ามันมันก็แพงเนาะ
ก็ว่าง่ายๆเพิ่นก็ต้องมีเวลาเพิ่นมาตรวจมาหยังอยู่แล้วหั้นนะ
แม่น
แม่นๆๆ
บ่แม่นหมื่นห้าบ่
แม่นสิประมาณนั้นอืม
เฮ็ดบัตรเดี๋ยวนี้ได้
ของเจ้าเดะเฮ็ดแล้ว เอ็ม โอ ยู ค่ะอ่าเว้าก่อนอื่นจ่ายเงินก่อนเดี๋ยวลืม <laughs> บ่ย้านลืม
อา เอาของข้อยเด้อซะเจ้เท่าไรล่ะคะ
ร้อยร้อยแปดสิบ
เลย
ของข้อยสองอัน
ร้อยแปดสิบนะ
โอ๊ยลดให้แม่นบ่นั่น
ได้
โอ๊ยคือใจดีใจกว้างแท้
โอ้ เจ้ก็ใจดี
โดย
อยู่นานๆเด้อเจ้าเด้อช่วยเจ้เพิ่น
<laughs> อาสาวนวลจะได้หลายอย่างอีหลีซะ
เออข้อยของแถมมั้งนะ
<laughs> ข้อยได้แต่คัน
ร้อยแปดสิบ
<laughs> โดย
ร้อยแปดสิบพี่
อา
จ้า
ไล่ของเอื้อยบาดนี้
เออใส่ถุงก่อนบ่เดี๋ยวไปทางนั้น
อันนี้
ร้อยเก้า
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยห้าสิบ
สองร้อย
ร้อยแปดสิบ
นะอยากได้เพิ่มเด้อ
อืมดูชอบในกันไปเรียนเอาซอย
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ ร้อยห้าสิบไหม
ใช่
ร้อยห้าสิบหกสิบห้า
อืมเบิ่งนี่คนลาวคือสิมาซื้อเครื่องอยู่พี่หลายบ่
จะคิดแล้ว ห้าร้อยสิบห้า
หลาย
อื
อะไรเนาะ
ม
มีแต่คนลาวเลยอยู่นี่
ห้าร้อย
เอาแม่นบ่
ห้าร้อยสิบห้าบาท
ห้าร้อยสิบห้าบาทโอเค
ด้วยขอบคุณค่ะ
<laughs>
<laughs>
เออ
โอเค
ไป
มาเปอีก
ไปกลับบ้านก่อน
ขอบใจ
เอาเป็นพันรถ
เด้อ
โอ้คือว่าจังซั่นเนาะ
อุ๊ย <laughs>
บ่มีเงินหลายปานนั้นดอก
บ่แฮงแฮงให้อันนั้นซื้อหลายกว่าเก่า <laughs> โอเคไปก่อนเด้อจ้าจ้าไปๆเดี๋ยวเดี๋ยวรอปีกป้า ร้านขายเครื่องขายของเพิ่นก็มีหลายเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้พี่น้องฝั่งลาวเราก็มาหลายเลยว่าซั่น <sighs> เดี๋ยวเอาเอาผืนหนึ่งก็ได้เอาไว้ปูเวลาแขกคนมาเนาะเวลา
เพราะว่าสีดำนี่ก็มันธรรมดาอยู่แล้วมันแบบมันบ่เปื้อน
เออเดี๋ยวเจ้าสิเอา
คลาสสิกดีนะ อันนี้ขายดี
อืม
ก็ได้ดีไปสมัคร
อันนี้เว้า <laughs> อยู่ในร้านจะขายดี
สีนี้บ่
อ๋อ
จ้ะ
แต่ว่าสีนี้งามกว่า
อืม เอาว่าจะสองเอาสองอันก็อย่างละสี
ก็จะเอาตัวนี้ก่อน เอาตัวนี้กับสีแดงไหมสีแดง
อืม โอ้
สีแดง เอาสีแดงเนาะ
แม่น
สีเดียวกันเนาะ
ตัวนั้นตัวใหญ่บ่หรือว่าแนวใด
ตัวนั้นใหญ่
ตัวนั้นเท่าไรเท่านั้น
โอ้ใหญ่กว่า
ร้อยแปดสิบ
โอ้
สี่พับเด้
สี่พับโอ้ยเอาสี่พับไปเลย
นี่
ตื่มสามสิบบาทได้ตั้งสี่พับ
อืม
เพิ่มอีก
ลองพื้นเบิ่งดู
เพิ่มอีกสามสิบบาท
เออ
อืมลองเบิ่งลองเบิ่งใหญ่ส่ำใด
ใหญ่มากเลย
หั้นเด้
เอาตัวนี้หนึ่งแล้วก็เอาตัวนั้นหนึ่ง
โอ้ยเอาเอา แม่นเอาสี่พับไปเลย
อันนี้สีแดงเนาะ
ซื้อสาดพ่อแม่พี่น้อง <laughs>
พอ เอาสอง
อะได้สาดมาแล้วคนสาวนวลได้สองผืนเนาะ <laughs>
เอาสองผืน
โอเคจ้า
อันนี้ของพี่
จ้า
อันนี้อันใหญ่น่ะคิด
โอเคจ้าขอบคุณค่ะไป
อย่าลืม เดี๋ยวไป
เลาะไปอีกบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาโตโห ข้อยอยากได้โคมเด้อบาดนี้
เอาไหม
<laughs>
เด้อโคมเด้อ
เดี๋ยวถามเบิ่งก่อนเด้อ
เดี๋ยวบ๊ายบาย
อะเดี๋ยวซื้อไฟฉายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อมาให้บ่าวถากันกบ อันนี้ราคาจักบาทเนาะจ๊ะ
สองร้อย คิดให้สองร้อยสามสิบบาทเด้อ
อืม
ถ้าว่าใช้เงินไทยไปใช้แบบไปฝั่งลาวก็สิงง
อันนี้ตาเหลืองแม่นบ่จ๊ะ
แม่นตาเหลือง
อ่าลองลองเบิ่งตาตาขาวดูจ้ะ
ตกภาษาอังกฤษ
แต่ถ้าเราไปก้านก้านกบก้านหยังก็ตาเหลือง
อืม
ตาขาว อันนี้ก็ตาเหลือง
อ่ะลองลองเทียบกันดูจ้ะเปิดแล้วเทียบกันมึงดูจ้ะ
บ่มันมันมันคือกันเนี่ยแต่ว่าออกสีซื่อเวลาจับ
อ๋อ
จับกบจับเขียดมันก็มันสะท้อนตานะมันบ่หนี
สิสบาย มันสิสบายมันก็สิใครกลัวตาขาวอยู่แม่นบ่
แม่น
อืมลดสุดๆเลยแม่นบ่จ้ะนี่นะ
แม่นลดธรรมดาลดสองร้อยห้าสิบแต่อันนี้ลดให้ต่ำ
อ๋อโอเคจ้ะเดี๋ยวเอานี่อันหนึ่งเดี๋ยวเอาตาเหลืองเด้อ
ตาเหลือง
จ้ะอ่ะได้มาแล้ว <laughs> หลายอย่างมาเดี๋ยวเดี๋ยวรอไปเรื่อยๆพู้ป๊าดเอาบ่สาวนวลเครื่องประดับ
โอ้อยากได้อยู่
<laughs> เอาแม่แหวนทองจากวงนี่
โอ้ยเนาะบ่ได้เด้
แหวนทองจัดไหมสาวนวล
สิได้อยู่บ่ โอ้งามเนาะ
แหวนทองจากวงว้าผูกเครื่องประดับเป็นแก้วเป็นจอกโอ้คักเนาะ
เด้สะแอวนี่ เด้
แบบ
ตูนติดเชือกติดเชือก
สาวนวลเขาว่าอันอิหยัง แบบเพิ่นเฮ็ดเครื่องประดับเนาะแบบเก้าผมเก้าหยังยามเพิ่นมาซื้ออยู่พี่เลยเนาะ
แม่นๆงามเนาะ
เอ้าอันนี้เด้นี่เอาบ่นี่
ของงามของงาม
อืม
ด้านในก่อนได้นะคะ
จ้า
ดูได้
<laughs> จ้า <laughs> ว้าจ้ะเอาบ่ขนม
มีถุงขถุงขนมข้าวต้มเด้อเด้อบาด
ตอนลูกตอนหลานนี่
โอ้อันนี้เป็นบ่อนอันทางเรือบ่จ๊ะ
ทางเรือบ่
แบบเว้าง่ายๆคล้ายแบบอ่าสองฝั่งโขง
แม่นบ่
ฝั่งลาวฝั่งไทยเราสมมุติว่า
ศาลาเรา
อืม
รักมุกดาหารอืมมีเบิดเนาะ
ถ่ายรูปอยู่แม่
เอาบ่
ถ่ายแม่
โอ้ยินดีต้อนรับว้าโธ่ไปย่างไปอีกเลยเนาะตรงไปเรื่อยๆแล้วพู้อืมข้าวของหลายเลยเด้อสาวนวลเนาะ
มีแต่บ่มีเงินซื้อซะบ่เอ้ย
ยันสากขะเบือยันเรือยันรบข้อยอยากได้ชุดเมื่อตอนลูกข้อยได้เลย <laughs> หาเบิ่งดู
ข้อยว่าข้อยเมื่อยหิ้วของแน่ข้อย
อ่าเกิบ หนักบ่
เขาก็ซื้อได้
บ่ได้เบิ่งกำไรแข้ง
โอ้ยข้อยอยากได้ทองเด้
แต่เฮานะ
เอาแม่นี่
สี่แปดแปดสี่เฮาขึ้นบนเฮาเลยบ่ได้
อืม โอ้เครื่องประดับสาวนวล
โอ้
เอาบ่นี่รางวัลที่หนึ่งนี่
โอ้ออกรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวข้อยเข้าไปเบิ่งยาดีเจ็บแขวก่อนเด้อ
ใช่
เห็นเด้เผื่อว่ามี
ค่ะเข้าเรือนแล้วไปซื้อยาดี
<laughs>
ถามได้นะครับยาดมยาหม่องครับ
ขอถะ อันมียาอันรากเย็นบ่จ๊ะยาดีปวดฟันน่ะรากเย็น
ฮะ
อุ้ยตัวลากเย็นตัวนั้นของเรามีหมวก
มีนี่ตัวตัวตัวนี้แท้ไหนอยู่บ่
อืม
<laughs>
บ่
หะยาหะบ่ยาอันยาลูกกลอ้นฮะ
โอ ลูกกลอน
มีบ่
เป็นลูกกลอนแก้ปวดฟัน
เป็นยาลูกกลอน
ก่อนแก้ปวดฟัน
กลอนดำดำ
ไม่ม
อืม
ี
อ่าเตะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างเลยบัดนี้จักสิเอาตัวใดเป็นตัวใดสาวนวล นี่แหละนี่
โอ้ คือมางามแท้เนาะนี่เนาะเอาละแม่เจ้า
เมื่อผ่อนลำบ่ <laughs> ผ่อนลำได้นี่สาวนวล
แท้
เด้อป๊าดแดดแท้ สาวนวล อืม ตัดมาพี่ก็จะเป็นศาลาไปทางใด
ไปทางไหนบ่
ฟ้ายังงามอยู่ได้รอสุดเลยบ่
อันใส่เล็บ
ไปทางใด
เนาะเป็นเป็นดินน้ำ
แต่อันนี้บ่แม่นปลาแล้วหมองเขา
บ่บ่ไปพุ่นบ่
ทางไหน
พู้
สิมีอยู่บ่ล่ะ
รอไปเบิดรถเป็นหยัง ไป
ตอนแรกเขาว่ามีเงา
โอ้ยจะขอพระเครื่องนี้
<laughs> อืม ฟ้าฮ้อนขนาดเลยพ่อแม่พี่น้อง
นะคะหมูยอนะคะพี่หมูยอแซ่บแซ่บจ้า ใหม่ๆสดๆเลยนะคะลูกมาชิมช่วยยายหน่อยค่ะ หมูยอหมูแหนมเก้ามัดร้อยเก้ามัดร้อยเธอ
จ้า <laughs> มันเสื้อผ้าแบบสไตล์ทางเราคือบ่ค่อยมีเนาะ
ตาบ่
แต่ว่าบ่ สิกลับบ่หรือจั่งใด ไหวบ่นี่
บ่มีเลยว่าสมอง
<laughs> กลับบ่เลย
สามอย่างร้อยเอ้ยกลับแล้วเขา
เกี่ยวบ่
เอาไหมจ้า เอาไหนคะ
สาวนวลเมื่อยแล้ว โอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวปิดคลิปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสิได้หิ้วเครื่องหิ้วของกลับก่อนบัดนี้เนาะ
แม่น
ได้ครบแล้วบ่ของน่ะหรือยัง
มันก็คือสิพอแล้วล่ะบัดนี้
<laughs>
ได้สิไปซื้อหยังบัด
ได้เสียเงินเด้อติ <laughs> ป่ะๆโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
<laughs> เลาะไปอีกจักหน่อยถ้ามีแนวซื้อก็ซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวทางสาวมุกดาก็สิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เนาะไว้โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมาอ่าธุระและก็แวะเวียน
เปิดหูเปิดตาแหน่จักหน่อย
โดย
แต่ก็มาเสียเงิน
<laughs> มาเสียเงิน
พากันเมือบัดนี้
โอเค เลยป่ะบัดนี้ทางสาวมุกดาก็สิได้ปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อสบายดีทางสาวนวลเด้อสบายีดี
สบายด